ของสองสาวคนเก่งนะครับอย่างอิงฟ้าแล้วก็ชาลอตนะครับที่ตอนนี้นะเดินทางนะครับไปทัวร์คอนเสิร์ตนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานี่เลยนะครับกับงานนี้ The Grand Concert นะครับอิงล็อตนะครับ in USA 2024 นะครับทั้งหมด 4 เมืองด้วยกันนะครับโดยจะมี Meet and Greet แล้วก็ The Grand Concert อิงล็อตคุณผู้ชม และเมื่อวานนี้นะครับทั้งอิงฟ้าแล้วก็ชาลอตนะครับได้ประเดิมความสนุกที่แรกนะครับที่เมืองนิวยอร์กบอกเลยว่าสองสาวนะครับจัดเต็มเป็นอย่างมากนะนี่เลยพี่ฟ้าของเรามาในโหมดที่เซ็กซี่มากนะครับนี่คุณผู้ชม และได้ฝากผลงานเพลงไว้มากมายนะครับทั้งเพลงซอมบี้เล่นของสูงนะครับรวมไปถึงนะครับซิงเกิลภาษาอังกฤษซิงเกิลแรกของตัวเองนะครับกับเพลงนี้ The One and Only คุณผู้ชม
โอ้
นี
โอ้โอ้แม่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 
่
อืม
นี่ขนาดพี่ฟ้ายังปังขนาดนี้นะครับด้านสาวชาลอตนะครับก็โชว์เสียงร้องเพลงเพราะๆเช่นกันนะครับกับเพลงรักฉันทำไม You Belong With Me สองรักนะครับรวมไปถึงครับเพลงคู่ก็มาคุณผู้ชมกับเพลง Music Lover จ้าบของแท้แล้วก็เมลอน จ้าบของแท้เป็นภาษาใต้จ้าบของแท้
อะไรอยู่ๆมาเป็นภาษาใต้อะแม่
ยังไงก็ไปดูกันได้นะบอกเลยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่คุ้มค่าแห่งการรอคอยนะครับใครที่ไปดูคอนเสิร์ตนะเต้นกันแบบว่าเอวเคล็ดกันไปเลยนะเมลอนก็คือล่อนกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับนอกจากนี้ครับยังมีโมเมนต์น่ารักน่าเอ็นดูนะครับของสาวชาลอตนะครับเมื่อไมโครโฟนนะครับไม่เป็นใจเท่าไหร่คุณผู้ชมจนเจ้าตัวนะครับต้องถอดเข้าออกหลายรอบจนแฟนคลับนะครับต้องแชร์คลิปนี้คุณผู้ชมจนสาวชาลอตนะครับได้มารีทวิตแล้วก็แซวตัวเองว่าทะเลาะกับทุกอย่างบนโลกนี่ครับกับคลิปนี้นะ
เอ็นดู
นี่ไม่เป็นใจแต่ไม่เป็นไรนะแต่ว่าความสวยความปังของสาวชาลอตนะครับเกินต้านนะครับด้านสาวอิงฟ้านะครับก็มีการนะครับคล้องคอนะคุณผู้ชมดื่มกับแฟนคลับบนเวทีอีกด้วย
คล้องคอยังไงนะแม่
คล้องแขน ของแขนกับแฟนคลับคุณผู้ชมแล้วก็มีแบบว่าทักทายบนเวทีนะครับเรียกว่าแฟนคลับก็คอย support แบบเหนียวแน่นนะครับช่วยกันดันเทรนนะครับแฮชแท็กนี้เกิดขึ้น Grand Concert นะครับอิงล็อตนะครับ in New York City นะครับขึ้นเป็นอันดับที่ 1 เมื่อเช้าที่ผ่านมาบอกเลยว่านี่แค่เมืองแรกยังปังขนาดนี้นะครับความสนุกนะครับยังมีอีก 3 เมืองด้วยกันคุณผู้ชมต่อจากนี้ครับจะมีคอนเสิร์ตที่วอชิงตันดีซีนะครับวันที่ 16 พฤษภาคมต่อด้วยนะครับเมืองไมอามี่นะครับวันที่ 18 พฤษภาคมแล้วก็ปิดท้ายนะครับที่เมืองลอสแองเจลิสนะครับวันที่ 22 พฤษภาคมนะใครที่อยากให้ไปกำลังใจกับสาวชาลอตแล้วก็สาวอิงฟ้านะก็สามารถบินไปได้ตอนนี้ยังทันนะวันนี้วันที่ 13 นะ 16 ยังทัน 18 ยังทันแล้วก็ 22 พฤษภายังทันนะครับ ก็สามารถบินไปให้กำลังใจทั้งคู่กันได้ แต่ใครที่อยู่ที่นู่นเชื่อว่าตอนนี้ก็อุ่นใจแล้ว เพราะว่าได้ดูโชว์ปังๆของทั้งคู่ คุ้มค่าแห่งการรอคอยอย่างแน่นอน แล้วอย่าลืมนะ ไปซ้อมเต้นเพลงเมลอนด้วยนะ อาจจะมีอีกนะ เชื่อว่าได้ล่อนกันสมใจแบบว่าล่อนกันแบบว่าเอวเคล็ดกันอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนผลงานของทั้งคู่ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ตอนนี้ก็มีนะครับ อย่างพี่อิงฟ้าก็บางกอกคณิกานะครับ ส่วนผลงานคู่ก็จะเป็นรักให้ร้ายนะครับ Club Friday The Series ก็ได้ชมกันมิถุนายนนี้ แล้วก็ที่กำลังจะถ่ายทำคือหยดฝนกลิ่นสนิมนะครับติดตามมันได้ผลงานของทั้งคู่มีทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
อืม
ปังจริง ๆ ดูสิ
แม่เอาขอท่านี้หน่อย <laughs> อะไรอ่ะ
ตึ๊ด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  ไม่แต่ว่าแซ่บจริงๆไง คือแบบว่าสวยแซ่บมากดูสิจัดเต็ม้สุดๆ
โอ ยจริง แล้วความ entertain ของทั้งคู่อะแม่คือสุดยอดจริงๆ เชื่อว่าทั้งคู่คือทำการบ้านมาเป็นอย่างหนักทำการบ้านมาเป็นอย่างดี เออ แฟนๆคือแบบทั้งม่วนทั้ง joy อยากใส่ชุดนี้จังเลยอ่ะ <laughs> พี่พาให้ยืมหน่อย <laughs>